Xpander Cross วันนี้มาถึงแล้วนะครับบอกแล้ววันนี้พิเศษครับรถคันนี้นะ ใช้งานคนเดียวไมล์น้อยไมล์แค่หลักหมื่นกิโลครับ มามาดูกันครับผมมานี่ครับผมนี่เลยครับ Xpander Cross ครับมาใหม่วันนี้เลยนะทะเบียนสวยนะครับ เก้าหกหนึ่งเก้า รถบ้านขอนแก่นแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับไมล์เพียงแค่ เจ็ดหมื่น กิโลครับคันนี้รถปี สองพันยี่สิบจุดยี่สิบสอง ครับ บอกเลยครับว่าคันนี้นะโอ้โหสุดคุ้มมากนะลูกค้าครับนี่ครับผมตัวท็อปนะครับชุดแต่ง Cross นะตัวนี้ออกป้ายในราคาที่ เก้าแสน กว่าบาทครับวันนี้ครับใครมาซื้อคันนี้นะราคาพิเศษครับเหลือเพียงแค่ หกแสน กว่าบาทครับอีกอย่างหนึ่งครับลูกค้าโอ้โหใครแบงค์สิบครับแบงค์สิบโปรเดือนนี้เท่านั้นนะโปรเดือนนี้ครับรับส่วนลดไปเลยครับ หนึ่งแสน บาทครับนำแบงค์สิบมานะเหลือเพียงแค่ ห้าแสน กว่าบาทครับโอ้โหนี่เป็นโทษคอร์สนะถูกลงจากป้ายแดงถึง สี่แสน บาทนะเกือบ สี่แสน บาทครับมาก่อนเลยครับจะซื้อไม่ซื้อนะมาแต่ใจกันว่าคันนี้ดูแลไงบ้างครับจัดไปพิเศษครับโปรเดือนนี้นะสำหรับโปรนี้ครับ warranty ศูนย์ให้สูงสุดถึงสามปีโอ้โหนะครับแถมฟรีประกันชั้นหนึ่งให้หนึ่งปีเป็นไงลูกค้าโอ้โหแน่นอนนะมามาดูเลยครับนี่เลยนะข้างหน้าครับผมนี่คือสีดำนะครับไฟหน้าเป็นไฟหน้า Full แอล อี ดี นะลูกค้าโอ้โหสวยๆเลยนะนี่ครับผมชัดเจนนะมีไฟตัดหมอกครับข้างหน้าเป็นกระจังหน้าโครเมียมนะลูกค้าโอ้โหสวยจริงครับนี่เลย อ่ากริบกริบลูกค้านี่ครับไฟหน้าสวยมากครับไฟหน้าเทคโนโลยีใหม่เรียบร้อยนะครับนี่นะซุ้มล้อแต่งมาจากศูนย์โรงงานป้ายแดงนะครับผมนี่ครับโอ้โหยางครับอ่ายางนะยางมาพร้อมรถยนต์ผมเปลี่ยนยางให้ใหม่นะตอนนี้ยางขอบสิบเจ็ดนะครับผมนี่เลย ยางขอบสิบเจ็ดครับ ขึ้นมาด้านบนครับกระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวครับลูกค้านี่ครับ นี่มีไฟเลี้ยวครับโครงสร้างมาตรฐานครับนี่เลยประตูนะครับมีโครเมียมครับตัดมาที่เรียบร้อยนะกุญแจมี keyless นะครับตัวนี้นะ นี่ครับเปิดข้างในครับผมโอ้โหดูครับ นี่ครับข้างในนะสวยครับเป็นสีน้ำตาลนะลูกค้าโครงสร้างเดิมครับมีหน้าจอเจ็ดนิ้วนะนะครับ อ่าพวงมาลัย multifunction ครับ คันนี้เป็นเบาะหนังนะเบาะหนังนะครับดำตัดน้ำตาลนะลูกค้าเกียร์ออโต้ครับโครงสร้างเดิมนะดูน็อตได้มาตรฐานได้ครับนี่ครับ แอร์แบ็กคู่นะ น็อตทุกจุดครับดูได้เลยนะ นี่ครับน็อตไม่มีการขันมานะน็อตสภาพเดิมนะครับนี่เลยครับน็อตนะกริบกริบนะลูกค้าครับสภาพดีมากผมให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปคันนี้นะอย่างสวยครับโครงสร้างครับดูกันหน่อยนะนี่ครับโครงสร้างด้านหน้านะครับผมเพียบเลยโอ้โห โครงสร้างดีแน่นอนเนาะคันนี้นะสำหรับคันนี้ครับ โอ้โหแกะยากมากลูกค้าเพราะว่าไม่ค่อยได้แกะเลยนะนี่ครับ เม็ดอาร์ตเต็มนะสภาพเดิมครับ warranty ได้นะครับลูกค้า นี่ครับมีหลังคาด้วยนะนี่ครับหลังคาไม่มีบุบนะสภาพดีๆขนาดนี้ครับ นี่คือ Xpander Cross นะครับสูงแน่นอนสูงโปร่งนะครับด้านหลังดูกันหน่อยนะครับด้านหลังนะครับพับเบาะได้นะครับเจ็ดที่นั่งนะพับเบาะได้ด้วยนะ มีแอร์หลังครับนี่ครับแอร์หลังนะใครร้อนไม่ต้องกลัวร้อนแน่นอนครับข้างหลังครับนี่เลย พับเบาะได้นะนั่งได้ครับเจ็ดที่นั่งเลยกว้างขวางมากครับพับเป็นตัวสูงด้วยนะนี่พับได้นะ นี่ครับ พับได้ครับแอร์หลังชัดเจนนะยังสวยห้องโดยสารกว้างขวางมากพวงมาลัย multifunction ครับสวยกริบเลยลูกค้า อ่าสวยกริบกริบเลยนะตัวนี้ครับ ข้างหลังครับนี่เลยเป็นโครเมียมนะ นี่เป็นโครเมียมเลยยังสวยนะประตูนะครับเป็น keyless นะครับผม อ่านี่ครับน้ำมันนะตอนนี้น้ำมันรับรองได้เก้าหนึ่ง เก้าห้าก็รับรองได้ อี แปดห้า ก็เติมได้นะน้ำมัน safe สุดๆเลยสำหรับคันนี้ครับข้างหลังโช้คด้านล่างครับนี่ครับยางขอบสิบเจ็ดนะแม็กเดิมจากโรงงานป้ายแดงนะครับวันนี้นะนี่ครับ ซุ้มล้อแต่งให้เรียบร้อยครับรอบคันและ Xpander Cross นี่ครับเอาโลโก้ Cross นะนี่เห็นไหมครับ Xpander Cross ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี นะครับ นี่เลย แอล อี ดี นะไฟท้ายนะเปิบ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  แอล อี ดี นะมีกล้องหลังให้ด้วยนะลูกค้านี่ครับ กล้องหลังให้ด้วยครับเริ่มนี่เห็นไหมลูกค้าทะเบียนสวยนะครับรถบ้านมือเดียวนะครับเก้าหกหนึ่งเก้านะโอ้โหมีตัวทีมตัวที่สามครับ เปิดขึ้นมาครับตัวนี้ไม่ใช่ไฟฟ้านะเปิดมือเองนะครับผมนี่เลย ด้านหลังพื้นที่ห้องโดยสารครับอย่างกว้างนะพับเบาะได้สะดวกสบายมากครับลูกค้าเพียบๆนะโอ้โหนี่ครับกว้างไหมครับกว้างสุดๆนะตัวนี้บอกเลยว่าราคาเท่าเก๋งเล็กนะราคาเทียบเก๋งเล็กเลยแต่อันนี้เราได้เป็น Xpander ตัว Cross ด้วยครับชุดแต่ง Cross ด้วยนะครับ นะครับนะครับโอ้โหบอกแล้วสุดๆนะคันนี้นะนี่ครับตัวนี้พับเบาะขึ้นได้นะ เรียบได้ขึ้นได้ครับลูกค้าสบายใจได้เลยนะครับนี่เลย ห้องโดยสารกว้างขวางครับอย่างสวยนะดูครับน็อตแต่ละตัวนะน็อตฝากระโปรงครับ นี่ครับน็อตฝากระโปรงเดิมนะ อ่านี่ครับกิฟเลยนะไม่มีการถอดน็อตมาก่อนนะเม็ดอาร์ตไล่ให้ดูกันเลยนะลูกค้าแต่แรกเลยนะครับโอ้โหดูครับนี่ดูครับโอ้โหดูน็อตครับ น็อตฝากระโปรงเดิมน็อตหลังเดิมนะทุกจุดไม่มีขัดมาก่อนนะ ไม่เก็บสีมาก่อนเลยนะครับผมด้านซ้ายครับด้านขวาดูกันหน่อยครับนี่ครับ ทุกจุดให้ดูนะนี่น็อตเดิมครับเม็ดอาร์ตเดิมครับเปิดอาร์ตเดิมนะ โช้คเดิมด้วยครับตัวนี้ไม่ใช่ฟ้าด้วยครับ นี่ครับลูกค้าโอ้โหไฟท้าย แอล อี ดี ครับทีมนะ นี่ลูกค้ายังสวยนะ ชุดแต่งรอบคันแต่งให้เป็นชุดแต่งคอส โดยเฉพาะครับซุ้มล้อนะนี่ครับรอบคันนะซุ้มล้อนะเพียบๆเลยนะครับผมนี่เลย อ่าแม็กขอบสิบเจ็ดครับด้านขวาหลังดูหน่อยครับนี่เลยครับ เป็นเบาะหนังครับห้องโดยสารกว้างขวางมากอย่างสวยลูกค้ากิ๊บๆนะครับนี่เลย โอ้โหดูครับความสวยของเขานะ ประตูนะครับนี่เลย ประตูเป็นหนังนะครับคลิปๆเลยสวยๆลูกค้าอ่ะเดี๋ยวเรามาชม keyless ครับข้างหน้ากันหน่อยนะนี่ครับพวงมาลัยข้างหน้าครับนี่เลยครับพวงมาลัย multifunction ครับโอ้โหด้านซ้ายครับนี่เลย ปรับเพิ่มเสียงได้ลดเสียงได้นะด้านขวาเป็น cruise control ครับนี่ระดับได้นะไมล์แค่ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน กิโลพวงมาลัย power ครับเป็นเกียร์ออโต้นะมีระบบไซส์ L ด้วยนะครับ ด้านหน้าครับนี่เลยครับโอ้โหหน้าจอ เจ็ดจุดห้า นิ้วนะสวยๆครับระบบ push start ด้วยนะครับอันนี้เห็นไหมครับ นี่ครับ ระบบ push start ด้วยนะ นี่ครับเปิดเสียงได้นะ push start นี่กุญแจเป็น keyless นะ อยู่กับผมนะลูกค้ากุญแจ keyless ครับ นี่นะห้องโดยสารกว้างขวางมากครับแบบนี้เลยนะ อย่างสวยลูกค้าห้องสันดีมากอ่ะเดี๋ยวเราไปชมห้องเครื่องกันหน่อยนะครับวันนี้นะเป็นไงบ้างนะครับ นี่ครับกุญแจ keyless ล็อกก็เลยนะนี่ครับปั๊บปุ๊บ นี่ครับพับเรียบกระจกเรียบร้อยครับ นี่นะครับสำหรับคันนี้นะโครานะครับ นี่คือ Xpander Cross นะลูกค้ารอบคันไปเรียบร้อยแล้วห้องเครื่องกันหน่อยนะครับ ห้องเครื่องนี้จะเป็นยังไง มาดูกันหน่อยนะนะครับ นี่ครับข้างหน้าห้องเครื่องนะรอสักครู่นะ เปิดขึ้นห้องเครื่องครับโอ้โหนี่ลูกค้าครับห้องเครื่องนะ ได้เลยนะ ห้องเครื่องครับ นี่ครับห้องเครื่องนะครับขึ้นแป๊บหนึ่งสักครู่ครับ นี่ครับห้องเครื่องนะโอ้โหบอกเลยว่านี่ครับคลิกแค่ไหนมาดูกันนะครับ ห้องเครื่องตัวนี้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดห้า นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องเบนซินนะครับ ผมดูฝากระโปรงกันหน่อยนะ ฝากระโปรงครับเดิมๆนะอ่านี่ครับ ตาไฟหน้าครับ ไม่มีนะน็อตไม่ขันนะครับ สภาพเดิมๆนะ ไฟหน้าเรา full แอล อี ดี แบตเตอรี่ก้อนเล็กครับเพราะคันนี้ใช้น้ำไฟไม่เยอะมากมายนะ เครื่องยนต์แน่นๆครับ สนิมไม่มีนะครับเมนอาร์ตเดิมนะ ทุกจุดครับดูครับดิสเบรกนะเรียบร้อยนะ แล้วก็ด้านขวาครับนี่ครับ น็อตเดิมๆนะครับ ฝากระโปรงเดิมๆนะ ไฟหน้าครับ แอล อี ดี นะตัวนี้สวยๆนะ หม้อน้ำพัดลมมีทั้งหมดหนึ่งตัวตัวใหญ่ด้วยนะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับคานหน้าเดิมคานหน้าไม่มีไขมาขันไม่มีเลยเห็นไหมครับ ชัดเจนนะคันนี้คานหน้าเดิมนะครับ ไม่มีขันเลยนะครับ สภาพเดิมๆครับนี่ครับ คานหน้าไม่ขันนะนี่ครับน็อตเดิมๆคานหน้าเดิมนะ นี่นะครับสำหรับค่าตัวคันนี้นะใครสนใจครับ Xpander Cross รถปี สองพันยี่สิบสอง ครับ ตัวนี้นะไม่แค่ เจ็ดหมื่น กิโลนะ คันนี้ออกป้ายในราคา เก้าแสนกว่าบาท วันนี้พิเศษเหลือเพียงแค่ หกแสนกว่าบาท ย้ำอีกทีหนึ่งครับว่าถ้ามีแบงค์สิบหนึ่งแบงค์ครับ รับส่วนลดไปครับ หนึ่งแสนบาท เหลือเพียงแค่ ห้าแสนกว่าบาทนะครับ สุดคุ้มไหมครับ เหลือ ห้าแสนกว่าบาท ราคาเท่ากับเก๋งเล็กเลยนะ บอกตรงว่าออกใหม่ได้แค่แอคชาร์ดมิลาดยังไม่พอเลย แต่วันนี้มาซื้อผมได้เป็นครับ Xpander Cross ถ้าสนใจครับ พิมพ์ใต้คอมเมนต์ว่าคันนี้ครับ อ่า น้องดำนะครับ น้องดำนะว่าน้องดำนะ พิมพ์ได้เป็นคนคำว่าน้องดำสิบท่านแรกเท่านั้นนะ ผมแถมให้เลยครับ ฟรีประกันชั้นหนึ่งให้หนึ่งปีฟรีครับวันนี้นะ เป็นไงครับ อ่าเราส่งมาแคปหน้าจอเข้ามาส่งมาที่ at c c c เอ c c c a นะ ย้ำ at แล้วก็สี่สามตัวแล้วก็ a นะครับ หรือติดต่อที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ ครับ ห้า สอง หก ศูนย์ สาม สี่ ครับผม ย้ำว่าอย่าลืมนะ น้องดำคันนี้นะ สนใจทักมาได้ครับ แบงค์สิบไม่พอนะ รับไปอีกครับ ประกันชั้นหนึ่งฟรีอีกหนึ่งปี คนแนะนำแชร์คลิปนี้ไปครับ รับไปอีกหนึ่งหมื่นบาทครับ โอ้โห สนใจทักมาเลยครับ สวัสดีครับ